จะเริ่มอ่านแล้ว โอเค สาม สอง หนึ่ง สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ผมเองนะครับ โฟวิว นะครับ คนดีคนเดิม ผมก็ได้กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปประมาณ หกเจ็ด เดือน หรือเป็นปีกูลืมไปแล้ว
ให้เจ็ดปีเหรอ
หรือเป็นปีกูก็จำไม่ได้แล้ว
เจ็ดปี เจ็ดปี
แต่วันนี้ วันนี้เรากลับมาแล้วนะครับ ใช่
ก็เราตัว
แล้วผมก็ได้
กลับมา
อัปเกรด อัปเกรด อุปกรณ์ เออ
อุปกรณ์หูฟันใหม่ครับหูฟันพิการครับ
วัน เออ นะครับ เออ ไอ้เหี้ย สะแดง
คนพิการ
โอ้ นี่ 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 โอเคนะครับก็
สันจ้าบ
วันนี้ผมก็เอาไอ้กล้องมาเล่น เอ้ย ไอ้ ไอ้กล้องมาเล่นนะครับ เออ ก็อาจจะเห็นมันในคลิปแล้ว หลายคลิปนะครับ วันนี้ก็พามันกลับมาอีกแล้ว นะ
ใช่
และคลิปนี้ก็ผมอาจจะได้ลงนะครับ เพราะว่ามีหลายคลิปที่อัดไว้แล้วก็ดองนะครับ
เออ
เพราะฉะนั้นก็
เสียเนี่ยเมื่อไหร่มันจะลนเนี่ย
ไม่รู้
เออ
แต่เรา อ่า โอเค เกิน เกินไปแล้ว เกินมากเกินไปแล้ว ไป เล่นกัน อ๋อ แล้วก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Cursed Apartment นะครับ หรือว่า อพาร์ตเมนต์ต้องสาปนั่นเอง
ก็เรื่องไฟนี่เปล่ารถไฟแบบเนี้ย รถไฟที่โกน
มึงมึงมึงทำทำไมวะ
ว้า
เราไม่ต้องไปสมัครสมาชิกหรอกเราอยู่ไกล
อะไรมึงเนี่ย โอเค ซึ่งนะครับ
ไปสามคนเติมสาม
ขอ ขอเกริ่นนิดนึงนะ คือเกมนี้ก็คือเราเล่นกันแล้ว เราเกือบจะผ่าน แต่เป็นเพราะว่าไอ้กล้องแม่งรีบร้อนนะครับ เราก็เลยไม่ผ่าน
ฮะเราเรียกร้องไงอ่ะ
ก็ด่านสุดท้ายมึงก็ไปเปิดประตู มึงรีบเปิดประตูจังวะ
ที่ไม่มีไม่มี เปิดไม่มี
เออเออ เออ เออ เรื่องของมึง เกมนี้ครับ ก็ขออธิบายการเล่นก่อนนะว่า ก็คือให้เราเปิดกล้องนะครับ แล้วก็หา เขาเรียกว่า anomaly สิ่งแปลกปลอม
เห็น
ก็เหมือนเกมนี้มันเหมือน Exit Egg นั่นแหละครับ ถ้าคนคนที่ไม่รู้จัก Exit Egg ก็ผมจะไม่โชว์รูปให้ดูนะครับ ไปหาดูเอาเอง โอเค
โอ
โอเคกล้อ้ง
ใจร้ายใจร้ายใจ
ชั้นแรก ชั้นชั้นชั้นแรกไม่มีอะไร ชั้นแรกไม่มีอะไรชั้นมันเป็นชั้นแรกอยู่ ก็เกมนี้ก็นะครับ ตามสไตล์ Exit A เลย
ความ มันมืดไปเปล่าวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
เออกูเปิดไฟ
เออมัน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 มืดนะเนี่ย มันมืดจริง
เออนี่ไงอ่าอ่ากู
โอเคนะครับ ก็ ครั้งนี้เราจะพยายามเล่นให้ผ่านนะครับ ว่าคนอาจ
ทางนี้ตั้ง
คน
โอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไร
อะไร
อ่ามีอะไรป่ะโหลยูฮู
เกมนี้ก็
ไม่มีอะไร
ชิวๆครับ หาผีหาพงหาผี
เออเพราะพวกเราเนี่ย
เจอ เจอ
ได้
เจอผีวิ่งใส่ก็วิ่งหนีนะครับ เดี๋ยวเข้าไปหามันเดี๋ยวตาย
ไม่เป็นไรกูมีแบนเดดมันวิ่งใส่ผีเลย
Sound Effect อาจจะแบบเสียงมันอาจจะเบาหน่อยนะครับ เพราะว่าผมปรับเบาเนาะ ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าไม่งั้นผมเสียงผมกับไปกล้องมันจะไม่ได้ยิน
ใช่อ่า
เจออะไรปะ
ไม่เจอวนดูอีกนะรอบสอง
ตอน เออ คือตอนนี้ผม คืออันนี้ผมไม่รู้ว่าคนดูรู้หรือเปล่า แต่ว่าเวลายูทูบเบอร์ดังๆเขาจะอัดคลิปลงคลิปเนี่ย มันจะเกิดมาจากการไลฟ์สด หรือเปล่า ใช่ไหม พอพอยูทูบเบอร์ไลฟ์สดใช่ไหม เขาก็จะอัดไปด้วย ซึ่งนั่นก็สิ่งที่ผมทำอยู่ตอนนี้
โอ้ย
ว่า
photo camera มันกี่บาทอะ
photo camera คือ
ก็เอาไว้เปิดตับคอมอ่ะ
กล้องเอาไว้เปิดกับคอม มันขึ้นอยู่กับที่ที่มึงซื้อ
เออ
ถ้ามึงไปซื้อที่อิมก็ยังต่ำเก้าร้อยบาท แต่ถ้ามึงไปซื้อใน TikTok อาจจะถูกหน่อยร้อยหนึ่ง
คุณภาพน่าจะดีนั่นแหละข้อดีของโน้ตบุ๊กคือมันไม่ต้องไปซื้อโปโต้เพราะมันมีกล้องให้มาตับตัวและพร้อมตับไมค์ด้วย
ไม่ photo camera กูว่ามึงไปซื้อเว็บแคมดีกว่าปะ โอเคนะครับ ก็ ผมจะพยายามพูดเบาๆหน่อยแล้วกัน เพราะเพราะมันดึกแล้วนะครับ ใช่ไหมก้อง
ใช่ กี่โมงแล้ววะหนึ่งทุ่มแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้เป็น หนึ่งหนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มแน่ใจ โอ้มองมองไอ้กล้องอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ ไม่ต้องสงสัยนะ ผมก็แค่เช็คความเรียบร้อยเฉยๆเฮ้ย
มันเข้าประตูเหรอมันเข้าประตูเหรอจะต่อยกูปะ เดี๋ยวมันร้อน
เท่าโอ้ยไอ้กล้อง
ไม่ นะ
โอเค ขอคุยกับคนดูนิดนึง ถึงจะไม่มีคนดู กล้องมึงมึงมึงเงียบแล้วแม่งเสียงแม่งหายไปหมดเลยนะเว้ย คือกูเหมือนแบบ ไมค์กูเอ้ยหูฟังกูดับเลยอะไรเงี้ย ก็คือนะครับก็
คือกูต้องพูด
แต่ก่อนเนี่ย เวลาผมอัดคลิปใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้ระบบ จอเดียว ซึ่งก็นะครับก็ จอเดียวก็คือ คืออัดจอเดียวคือเอาโปรแกรมไว้ด้านหลัง แล้วก็เล่นเกม ซึ่งผมคิดว่าการทำอย่างนั้นมันก็ทำได้แหละครับ แต่ว่ามันแบบ มันจะ มีสิทธิ์ที่โปรแกรมมันจะค้างได้นะครับ โอ้ย กูพูดมาก กูพูดเรื่องอะไรเนี่ย กูพูดเหมือนแบบคนดูเขาจะไปใช้ตามอ่ะ เอ้ย เล่นเกมเนี่ย <laughs>
พูดรู้ ละมานี่ มานี่
ฮะ
มานี่
มามา
เนี่ยเนี่ยเหมือนมึงพลาดอะไรไปอย่างบางอย่าง
กู กูเห่อ กูเห่ออุปกรณ์ใหม่จนกูไม่ได้เล่น ขอโทษ ไหนไหน
นี่ มึงเห็นประตูตรงนี้ไหม
เออว่ะไอ้เหี้ย โอ้เนี่ย โอเคนะครับ
เจอแล้วเจอแล้ว
โอเค ผมคิดว่า
มาเป็นส
ทุกๆชั้นน่าจะมี
ยอง
anomaly ประมาณ หนึ่งตัว อย่างมากหนึ่งตัว อย่างน้อยก็คือศูนย์ ผมไม่เคยเจอ anomaly มากกว่าหนึ่งตัว บอกเลย กล้อง
ว่า
กูว่าถ้ามึงจะไลฟ์เปิดกล้อง มึงต้องมีแสง ไฟ เวลามึงอัดตอนคืนเนี่ย กูว่ามี
เออ แต่มันจะหวานเกินไป
โอ้ นะครับทุกคน ดูเหมือนว่าคลิปนี้มัน มัน มันแบบ มันไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอะ
เออมันดูแบบ
gameplay แม่ง
ทำเจ
มาอีกแล้ว
แต่ไม่เป็นไร
แต่ เพราะเราทำได้
ไม่เป็นไรครับทุกคน โอ้โห คือ กูอยู่ดีกูแบบ
เออโฟยูเจอแล้ว
เปลี่ยน อะไร
รูปภาพรูปภาพ รูปภาพ
อ๋อ อยู่ดีกูแบบเปลี่ยนบุคลิก อยู่ดีพูดผม อยู่ดีพูดมึงกู
เออ
อยู่ดีพูดเรา อยู่ดีนอกเรื่อง อะไร ไม่เกี่ยวกับเกมกูนอกเรื่องบ่อย
เออ ไบโพล่า เออ
กูนอกเรื่องโคตรบ่อยอ่ะ
พวกเราเป็นไบโพล่า
มานี่โอ้
ไบโพล่า
ทำไมตอนกูอัดคลิปแม่งไวจังวะ ทีตอนกูเล่น
เออ
ทีตอนกูเล่นปกติแม่งไม่เห็นไว
เออ
โอเคนะครับ
แบบอะไร ไม่อยากให้ผ่านไปเร็วๆอ่ะ
โอเค ไม่อยากนอกเรื่องอะ แต่ แต่มีเรื่องที่อยากคุยเยอะมาก
เออ ตอนแรกเล่นไปโง่ๆมันน่าเบื่อหาเรื่องคุย
เออ เดี๋ยว เดี๋ยวกูก็เนี่ยเนี่ย
เออแต่ตอนนี้
กู
ว่าไม่สบอารมณ์แล้วหาไม่เจอ
เออ ถ้างั้นขอใช้สรรพนามเป็นกูมึงแล้วกันนะครับ คุยกับคนดูก็กูนะครับ ช่วงเปิดคลิปท้าย เปิดคลิปปิดคลิปก็จะใช้ผม นะครับ กูกูไม่
เพื่อความสุภาพ
เออ เออ กู กูไม่พูดหรอกคงครับตอนเนี้ย เออเหี้ย
เออ แม่น
ตอนนี้เราก็
มันเหมือนสมัยก่อน
พูดห้วนๆอ่ะ สมัยก่อนแบบ
เออ
สมัยก่อนกูแบบ สุภาพมาก
เออ
สวัสดีครับ นี่นะครับ โอ้ เจอผีนะครับ โอ้ ผีตัวนี้น่ากลัวมากนะครับ
เออ
ช่วงสมัยนี้มันไม่มี ไม่มี
ไม่มี
มีแต่กูมึง
อยู่ความป่าเถื่อน เออความป่าเถื่อน
แล้วแล้วแล้วกูเป็นเหี้ย กูชอบมอง กูชอบหันไปมอง กูรู้ว่ายูทูบเบอร์หน้าใหม่ก็อาจจะเป็นแบบนี้บ่อยเกือบทุกคน ใช่ไหม ป้องฮัลโหล
ใช่ ปะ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 ไม่มีที่ไหนเขา
โอ้ ไม่มีใช่ปะเฮ้ย
เนี่ย
ดีๆดีๆดูดีๆ
กำแพงทำบนทำบนฝาวันนั้นเหมือนตอนนั้นอีก
ปกติปกติ
รูปหน้า
ขอพูดเรื่องสมัยก่อนหน่อยแล้วกัน คือสมัยก่อนกูเป็นคนที่แบบขยันไง
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว ตาตอนแรกก็สิ่งของต่อมาเลือกสมัยก่อนเออถัดไปเรื่องอะไรเออ
เออ
อืม
ไม่รู้สงครามโลกมั้งไอ้เหี้ย คือว่า ทวดกูอ่ะ เกิดก่อนสงครามโลกรู้ป่ะ คือทวดกูเขาเขาแบบเขาไปเป็นทหารไง เออ แล้วพอเขาเขาสู้รบเสร็จแล้วก็แบบ
เออเออ
เขาก็ต้อง ขาหักขาขาขาดแขนขาด ขาขาดเนี่ยคือเขาขาขาดข้างหนึ่ง แล้วเขาแบบ จบสงครามแล้วเศรษฐกิจโลกมันมันยังไม่ฟื้นฟูไงอุ้ย อะไรวะ กูพูดอะไร กูกำลังพูดอยู่ดี แล้วเขาอันนี้ใช่ปะเศรษฐกิจแม่งยังไม่ดีไง เงินแม่งเฟ้ออยู่ เขาก็แบบต้องไปขอทาน เออ ที่กูรู้ว่า แม่กูบอกมานะ แล้วย่ากูก็บอกแม่กู แล้ว แล้วแล้วทวดก็บอกย่ากู นะ เออ มันแล้ว
อ่า สอบสืบทอด
แล้วกู เออ
เป็น คำสาปของตระกูล
แล้ว แล้ว แล้วกูก็เอามาบอกให้คนดู
อ่าและคนรู้อยากรู้ไหมไม่
ว่า ว่า
กูอยากรู้ว่า
ว่าว่าเรื่องมึง ว่าเรื่องเมื่อกี้กูแต่งขึ้นมา เออ
อ่าไอ้นี่กูโหดอีกเออเออได้เลยนะเพื่อนกู
<laughs> เอ้ยเออ ก็สนุกหน่อยไม่ได้ไง
เออ
ขำหน่อยขำหน่อยขำนิดขำหน่อย โอ้ยขำเหี้ย
ไม่ว่ามึงนะโดนเพดานทับตายเออแล้วมึงจะเกิดใหม่อ่า
ขำไอ้เหี้ยขำนิดขำหน่อยไม่ได้เออไม่เหมือนสมัยก่อน
เออ
สมัยก่อนกูเล่นคนเดียว
เออ
กูไม่มีเพื่อน
เออ
โอ้ย
เออ
กูมีแหละ กูมีมึงคนเดียว
อ่า อันนี้ bad ending แต่ตอนนี้ครับ good ending แล้วครับนี่มีความสุขสมัยก่อน bad ending
เออไอ้เหี้ยมึงมึงเจอปะ
ตอนแรกเป็น เหี้ยไม่อยากมาดู
เออนี่ไง
ติดเดือน
อ่ะ เดี๋ยวนอนแล้ว เดี๋ยวอันนี้เสร็จ
มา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 หมูดิ้นหมูดิ้น ก็ว่าอยู่ลืมสำรวจอะไรไป
โอเค รีบรีบทำให้จบเถอะ มา
เออ เออ แหละ
โอเคนะครับ คลิปนี้จบ ผมจะไปนอนทันที ผมสาบานเลย
ส่วนกูถ้าจะไปนั่นถ่าย TikTok The Walking Dead เหรอเออเดี๋ยวได้เล่น รอกูลงมาภาษาไทยให้ได้ก่อนหรือไปตอยเคียนี่มาล่ามแปลภาษาให้
เฮ้ย นี่ไง อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกล้อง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 
ไหน
ไอ้เหี้ยระวังนะเว้ย กูเจอผีดิบ
เออ ไอผีที่ยาได้จริงมันต้องแบบ
อุ้ย เจอแล้ว อุ้ย เจอแล้ว
ไหน
กล้องวงจรปิด อุ้ยเหี้ย โอ้โอ้ กล้อง
ไม่เป็นไร
เกือบตาย กลับมาเร็ว
กู มีพัเบอ
มาที่ลิฟต์ เร็วเร็ว
อยู่กูรีบอยู่กูรีบอยู่ แม่จ๋า
โอเคนะครับ กูเล่าต่อยังไม่จบเลย คือสมัยก่อนกูเป็นคนที่แบบ ลงคลิปบ่อยไง มีแต่ quantity ไม่มี quality คลิปแล้วคลิปแบบ ไม่มีคุณภาพ เสียงไมค์ก็เบา
เออ
คนดูไม่ได้ยินหาอะไรเลย
เออ
ทำไมตอนนั้นกูแบบคุณภาพต่ำจังวะ
เออ
เออ ช่วงนั้นกูไม่มีความตลกเลย กูเอาแต่แบบ
อืม
เฮ้ย โอ้ my god reaction แม่งมากเกินไป
รอบนี้มีอะไร
ในในนี้ ชั้นนี้มันมีอะไรไหม ดูให้ชัดเจน เผื่อตกหล่นไป
เพดานล่ะสำรวจเพดานกันนะ
ป้ายป้ายมี โอเค ประ
เพดาน
ประตู โอเค โอเคหมด กล่อง โอเคไหม โอเคมาก
มีขาไหมมี
จะว่าไปเล่นไวเหมือนกันนะเนี่ย
เราจะ
สิบห้านาทีเอง เพิ่งผ่านมาสิบ สิบหกนาที มา ไปเดี๋ยว ไอ้เหี้ย
เย่สู่อิสรภาพ
อุ้ย เย้ ออกมาได้แล้ว นะครับทุกคน
เออ
กูเจอ Anomaly สิบหกตัว ทั้งหมดที่เจอ สิบหก ตัว โอเค เพราะฉะนั้นเล่นจบแล้วนะครับ ผมก็ให้ทุกคน
อ่า
ผมก็เล่น ผมก็เล่นให้ทุกคนดูแล้ว
ใช่
ครั้งนี้แม่ง
พออย่าลืม
ครั้งนี้ไม่มีพลาดสักครั้งเลย
ใช่
ไม่มีพลาดสักจุด เราโหด
เออและเราเล่นแบบเล่นไลฟ์อย่างเงี้ยไม่ได้อัดคลิปนะ
เออ เราเราเราเล่น
ด่านที่แปดพลาดสามรอบด่านเริ่มต้นพลาดสามรอบแต่เนี่ยไม่พลาดที่อะไรเลย
เออ
เหมือนแบบมันมี
แต่เรา
เหมือนแบบกำลังใจจากคนดูแล้วมีคนดูไหมไม่รู้ถามไอ้นี่ถามตาขอนทอน
มีอยู่สองคน กูกับมึงนี่แหละที่ดู
เออ
นะครับก็
แล้วกูชี้ไปไหนเนี่ย
ช่วงนี้แม่งโคตรงัว
ชี้ไปทางมึงเนี่ยเนี่ยแต่แต่ในทวิตเนี่ยมันชี้ไปทางหน้าจอคอมเออเนี่ยแบบนี้แหละเออ
เออ โอเคนะครับ ก็สงสัยนะเป็นเพราะกูพูดพูดไปแบบเรื่อยเปื่อยเหี้ยพูดไร้สาระ อยู่ดีออกเรื่องเฉย
เออ
ออกทะเลไปไกลแล้วเนี่ย กูกลับมาไม่ได้แล้ว กลับไปเป็นวันพีละ
ต้องดูก่อนให้มันเห็นหน้าชัด
โอเค เพราะฉะนั้นก็ไหนๆจะจบคลิปแล้ว ขอพูดถึงเรื่อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เรื่องทวิต เรื่องไลฟ์แล้วกัน เพราะว่าผมไม่สามารถไลฟ์ใน YouTube ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะไปไลฟ์ในทวิตแทน
ๆได้ทวิตไลฟ์ง่ายกว่า
ผมขึ้น ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ ผมจะขึ้น เอ่อ ช่องทวิตผมไว้ตรง ตรง ตรง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ อ่ะ อ่ะ ตรง ตรงนี้ ตรงนี้ จุ๊บจุ๊บ แล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ทวิตไว้ให้ใต้
อ่า
description นะครับ ก็ไปติดตามกันได้ อาจจะไลฟ์แบบ ไม่ค่อยบ่อย อาจจะไลฟ์เสาร์อาทิตย์ เพราะติดเรียน ต้องเรียนตลอดนะครับ ก็
ใช่เก้าเปิดเรียนนะยี่สิบเก้าเปิดเรียนอยู่
เออ ครับ โอเค
เดียวอะ
ก็
เดียว
เฮ้ย กู เฮ้ย จะว่าไป ไอ้เหี้ย กู กูหายไปสิบเดือนนี่หว่า ไอ้เหี้ย กู กูบอกหกเจ็ดเดือน
เออหายไปสิบปี
ท้อ โอเค ขอขอยืดเยื้อเวลาหน่อยสัก
นี่มัน มันไปเล่นใน TikTok มันไปเล่นใน TikTok
เออ กูไปเล่นใน TikTok ไลฟ์บ่อยไลฟ์บ่อยมากใน TikTok โอเค ขอขอยืดเยื้อเวลาสักยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนาทีแล้วกันก็ว่าคุยกันหลังคลิปอะไรเงี้ย โอเคครับก็
อ่า เกมมันสั้นไปอ่ะ มันเล่นไวเกิน
ถ้า ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ก็ได้ หรือหรือหรือจะไม่ทิ้งก็ได้ เออ หรือจะให้กูไปหาเกมเองก็เรื่องของมึงนะครับ เออ
เกมเสียเงิน พอเสียเงินแล้วต้องซื้อ
เออเรื่อง
เล่นแค่ครั้งเดียวมัน
เสียเสีย เสียเงินกูไม่เล่นนะไอ้เหี้ย ไม่มีตังค์เลยครับ
อืม
ใน wallet กูมีอยู่ประมาณยี่สิบเจ็ดสิบเจ็ดสตังค์อ่ะเออโคตรรวย
งั้น งั้นกูงั้นขอปูเลย
โอ้ยรอกูได้รายได้จาก YouTube เมื่อไหร่นะอีไม่ ไม่ถึงบาทไอ้เหี้ยกูว่าแต่คลิป ก็นะครับก็ คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผม
เออและ ที่มันไม่ได้มันเพราะมันทำ
เลย
edit ใช่ทำ edit
เลยมาไกลแล้ว คือผมผมเปลี่ยนสายอาชีพไง เปลี่ยนไปทำตัดต่อแทน ไม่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  cast เกมแล้ว ก็แต่อาจจะเห็นผมบ่อยขึ้นนะครับ หลังจากที่หายตัวไป โอเค ขอพูดถึงสิ่งที่ที่อัปเดตมากัน
เพราะโดน
อย่างแรกคือ เสื้อ ทุกคนจะเห็นผมใส่เสื้อนี้บ่อยขึ้น หลังจากนี้ไปอะนะ
เพราะเสื้อไม่ได้เสื้อเน่า
แล้วก็ จะเห็นผมจะเห็นผมมองไปทางนี้ บ่อยขึ้น ใช่ เออ แล้วก็แล้วก็เห็นไอ ไอไอ กูชี้อะไรของกูวะเนี่ย เห็นเห็นไอไอกล้อง ไอกล้องบ่อยขึ้น
โอ้ยกูไปทางไปไหนอะ
อ่า แล้ว
ไปทางไหน
อาจจะเห็นกูพูดคำหยาบบ่อยขึ้น อาจจะเห็นกูประชดบ่อยขึ้น อาจจะเห็นแบบ คนไร้สาระกูนอกเรื่องบ่อยขึ้น เออนะครับนั่นคือสิ่งที่มึงจะเห็น หลังจากนี้ไปหลังตั้งนับตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไป
เพราะมันเป็นต่อ
ผมจะทำผมผมจะทำทำตัวให้มันแบบ ให้มันกวนตีนให้มันอะไร ปัญญาอ่อนมากขึ้นนะครับ เพราะผมไม่ใช่คนเดิม ผมจะไม่ เป็นคนเก่าอีกต่อไป เพราะฉะนั้นโอเค กูนอกเรื่องมาไกลนะอ่ะอ่ะงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กูไปเอามาจากใครกูไม่รู้ แต่ก็เออ นั่นแหละ ถ้ามึงชอบมึงกดไลค์ให้กูหน่อยนะครับ โอเค ส่วนกดแชร์มึงไม่ต้องกดหรอกไอ้เหี้ยมันมันไม่มีใครดูคลิปกูหรอก โอเค บ๊ายบาย
อ่า
เจอกันในพวกหัวขวด
โปรโมทท่าน